ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-CONTACT สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D-CONTACT ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ D-CONTACT ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย D-CONTACT
ดีคอนแทคผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงดวงตา เมื่อชีวิตติดจอทั้งวัน อาจจะมีอาการแสบตา ตาพร่ามัว ถึงเวลาให้ดีคอนแทคดูแล เพื่อสุขภาพตาที่ดี ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งจะทำให้ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการสายตาสั้นเทียม สายตาสั้น สายตายาว ผู้ที่ใช้คอนแทคเลนส์เป็นเวลานานๆ ตาแห้ง จอประสาทตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน ใช้มือถือหรือคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน คนที่ขับรถเป็นเวลานานๆ ผู้สูงอายุสายตาฝ้าฟาง ตามัว ผู้ที่เป็นวุ้นในตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน ผู้ที่มีความดันลูกตาสูง ผู้ที่มีปัญหาจอประสาทตาเสื่อม ดูแลสุขภาพตาเพื่อตาที่ดีด้วยดีคอนแทค
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะท่านอาจารย์ชื่อท่านอาจารย์อะไรคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพรชัยหะโทนะครับ เป็นครูอยู่โรงเรียนยางคำวิทยาจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ นะคะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้อายุ 59 ปีเต็มนะครับ
อายุ59 ปีอ๋อค่ะมีปัญหาสายตายังไงคะก่อนที่จะทานนะคะ
สำหรับเรื่องสายตา เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ผมจะใช้มอเตอร์ไซค์ประจำนะครับมาโรงเรียน
ค่ะ อือฮึ
นี่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
ค่ะ
แต่ก็ปรากฏว่าเวลาขี่รถมานี่รู้สึกแสบตานะครับ
จ้ะ
มัน ต้านลมมาตลอด
อืมค่ะ
แล้วทีนี้ก็รู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ำตาไหล แต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนำเกี่ยวกับตัวยา
ดีคอนแทค
ดีคอนแทค ลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับ
ค่ะ
กิน2 เม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่า
อือฮึ
สบายตาไม่ความแสบ
อ๋อค่ะ
ในไอ้ ตานี่รู้สึกว่าจะลด
อืมอืมค่ะ
ลงมาก ความพร่ามัวของสายตานี่
ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นนะมองชัดเจน
มองเห็นชัดขึ้นอ๋อค่ะค่ะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
ครับ เรื่องไอ้
สายตา
สายตานี่ก็เป็นมานานนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ขับรถมา นานอยู่มาอยู่โรงเรียนนี้ก็ตั้ง
ค่ะ
แต่ก็ปรากฏว่านี่แหละมาลองกินดูมันจะสัมผัสได้ในตัวเอง
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอเลยไม่ต้องไป
เนี่ยคะท่านอาจารย์ทานจริงนะคะค่ะเป็นมานานนะคะแต่ว่าทานไปแล้ว 2เม็ดเท่านั้นนะคะก็สามารถสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีนะคะอาการพร่ามัวหายไปน้ำตาหยุดไหล
เป็นไปนาน ก็เลย ผ้ามัว น้ำตาหยุดไหลอาการแสบตานี่หมดไป
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะประทับใจมากเลยนะคะก็ถ้ามีคะแนนให้ D-CONTACT สัก10คะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไรคะ
ครับผมให้เต็ม
Motion Elements.